สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel ค่ะ วันนี้ลุงก็จะมาเตรียมรถส่งมอบอีกหนึ่งคันนะคะ ก็จะเป็นตัว Stormtrak นะคะ หรือว่าเรียกเต็มๆเลยก็ DBL Stormtrak นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่างที่บอกไปหลายๆคลิปเลยนะคะ ก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะหล่อมาจากโรงงานนะคะ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ 1,264,000 นะคะ ในเกียร์ขับ 2 นะคะ แล้วก็ขับ 4 ของเรานะคะ จะอยู่ที่ 1,399,000 นะคะ เดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น 2.0 ค่ะ 210 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 เอ้ย 500 นิวตันเมตรนะคะ ก็จะเป็นโบคู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะขยับขึ้นไปจากตัว Wildtrak ตัวท็อปนะคะ ก็จะเป็นตัว Stormtrak ตัวนี้แล้วนะคะ ช่วงล่างเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะคะ ก็จะเป็น 2.0 monotube เหมือนกันเลยนะคะ เครื่องยนต์เหมือนกันนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูการตกแต่งคันนี้กันนะคะ ด้านหน้าเลยค่ะ จะเป็นอะคริลิกนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ รถทุกสีนะคะ ของเราจะมี 4 สีนะคะ สีส้ม สีดำนะคะ สีขาว แล้วก็สีเทานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์เอ้ยไม่ใช่อะคริลิกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงรุ่นไปเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าค่ะ ตัวนี้ความพิเศษของตัว Stormtrak นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็นตัวโลโก้ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ขอบจะเป็นสีทองนั่นเองนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาที่ทำความสะอาดนะคะแล้วก็ตัวรังผึ้งนะคะ แล้วก็แถบเส้นคู่ตรงนี้นะคะ เรียกได้ว่าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตกแต่งเป็นสีดำเงาเลยนะคะ ตัวนี้ก็เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้วัสดุแบบพรีเมียมเลยนะคะทำให้รถดูหล่อแบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นพัดลมไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ เบรกว่าเป็นปั๊มแบบไฟฟ้าแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะค่อนข้างใช้งานที่ แม่นยำนะคะเสถียรภาพนะคะ แม่นยำในการเบรกนะคะ แล้วก็ขับระยะไกลนะคะ ก็จะช่วยรักษาอุณหภูมิห้องเครื่องได้ที่แจ้งไปเลยนะคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ให้มาเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ กล่องเรดาร์นะคะข้ามตรงนี้ไปนิดนึงนะคะ การตกแต่งค่ะ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กล่องเรดาร์ด้านล่างค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตรวจจับนะคะ วัตถุนะคะ หรือว่าสิ่งกีดขวางนะคะ ด้านหน้ารถนั่นเองนะคะ ตรวจจับจากอะไรนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านบนนะคะ ตัวสามเหลี่ยมตรงนู้นนะคะ แล้วก็ กันออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ช่วยให้รถอยู่ในเลนนะคะ แล้วก็ของเราก็จะมี Adaptive Cruise Control นะคะ ช่วยเขาเรียกอะไรนะ รักษาระยะห่างจากรถคันหน้านะคะ ตั้งความเร็วได้นะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสมรรถนะนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ดูด้านล่างนะคะ การตกแต่งค่ะ ก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงลากจูงมีให้ค่ะ แล้วก็พลาสติกด้านล่างนะคะอ่ะเราก็ขยับขึ้นมาด้านบนนิดนึงอ่ะตรงนี้ก่อน เริ่มจากไฟเลยค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ ใช้งานเหมือน Wildtrak เลยนะคะ ก็คือ หันตามพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยหันซ้ายนะคะ ติดฝั่งซ้ายนะคะ ตั้งตรงก็ติดทั้งสองดวงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เซ็นเซอร์ค่ะ มีมาให้นะคะ 4 จุดเลยเหมือนกันเลยนะคะ ก็ขยับขึ้นมาค่ะ ไฟตรงนี้นะคะเป็น AUX lamp หรือว่าไฟสปอตไลท์นะคะ ซึ่งสว่างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะทำงานนะคะควบคู่กับตัวไฟสูงนั่นเองนะคะ ใช้เปิดไฟสูงปุ๊บนะคะ แสดงว่าไฟตรงนี้จะติดแล้วนั่นเองนะคะ บอกเลยว่า สว่างนะคะ แต่ว่าคือเขาเรียกอะไรนะเราเวลาเราใช้ในที่มืดๆมันก็จะไม่อันตรายกับรถที่สวนมานะคะอ่ะแล้วก็ตัวไฟตรงนี้ค่ะ เป็นโครมแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นไฟ daytime running light ที่ ส่องสว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นเองนะคะ แล้วก็ไฟ Matrix LED ลูกแก้ว 2 ลูกตรงนี้นะคะ ปรับองศาอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะความเข้มของแสงนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับอัตราการเหยียบคันเร่งของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็บอกเลยว่าปรับลดแสงอัตโนมัตินะคะ เวลาเราขึ้นสะพานนะคะ หรือว่าขับสวนเลนกับรถคันเล็กๆนะคะก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะอ่ะทีนี้ด้านหน้าจบแล้วนะคะ ฝากระโปรงก็เป็นทรง power dome เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นอัตโนมัติ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ซุ้มล้อค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ 3 นิ้วนะคะ เอ้ยใช่ปะ3 นิ้วจากโรงงานนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะล้อแม็กค่ะ เป็นกู๊ดเยียร์แบบนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ 255/55 R20 นะคะ หรือว่าขอบ 20 นั่นเองนะคะ ให้มาเต็มเลยนะคะ ความพิเศษนะคะ ก็จะเป็นตัวกิมมิกตัวนี้ค่ะ ใส่ให้มานะคะ เวลาล้อหมุนนะคะ ก็จะทำให้ดูแบบว่าอลังการนะเนาะดูแบบพิเศษนะคะแล้วก็พูดถึงช่วงล่างไปแล้วนะคะ ปีกนกเป็นแบบอิสระ 2 ชั้นนะคะ จะมีแบบชิ้นใหญ่นะคะ อยู่ที่เราส่องไปเห็นนะคะ แล้วก็จะมีชิ้นเล็กอีกนะคะ เสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเป็น 2.0 monotube แล้วนั่นเองค่ะ แล้วก็แก้มข้างค่ะเป็นโบคู่นะคะ ก็จะตกแต่งเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะกระจกก็ตกแต่งมาเป็นแบบนี้เลยสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ที่เราเห็นก็จะเป็นไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ blind spot มีให้เรียบร้อยนะคะ กระจกเป็นแบบตัดขอบอ่ะแล้วก็นี่ค่ะ บันไดมาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับอะคริลิกตรงนี้เลยนะคะ เบ้ามือจับค่ะ ก็จะเป็นแบบ smart keyless นะคะ ก็เปิดประตูได้เลยนะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคาอันนี้จะมีความพิเศษนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แต่ว่าความพิเศษอันนี้ก็คือสามารถปรับนะคะไขว้นะคะ เป็นแบบไปดูคลิปสั้นนะคะ ปรับไขว้นะคะ สามารถเป็นแหล่งหลังคาได้นะคะ หรือว่าปรับราบแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือใช้งานได้จริง ๆ เลยนะคะ ก็อาจจะต้องใช้ 2 คนนะคะ ในการแบบ เขาเรียกอะไรนะทำไขว้กันนะคะนะคะ ก็ขยับมาตรงนี้นิดนึงค่ะ ด้านหลังค่ะ roll bar หรือว่า sport bar ตรงนี้นะคะ ก็ปรับได้ 5 step ค่ะ ตรงนี้ก็มีความพิเศษนะคะ ก็ไปถึงท้ายได้นะคะ แล้วก็ล็อกได้อย่างนี้นะคะเรากดตรงนี้แล้วก็เลื่อนไปให้สุดเลยนะคะ ก็สามารถปรับได้ 5 step ที่บอกไปนะคะ ด้านบนค่ะยกขึ้นมาก็จะใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คันนี้ก็ใส่ roller shutter มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้นะคะ เพิ่ม 50,000 บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกเลยนะคะ รับประกัน 5 ปี150,000 กิโลเหมือนกันกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งนะคะตัวนี้ต้องสั่งตั้งแต่เริ่มจองเลยนะคะ เพราะว่าติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ มันจะมี 2 แบบนะคะ ไม่มี roller shutter นะคะ แล้วก็มีแบบ roller shutter นะคะ ต่างกัน 50,000 บาทนะคะอ่ะแล้วก็ด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นแหนบสีเส้นตรงนี้นะคะคานนะคะหรือว่าจุดยึดนะคะ ก็จะมีค่อนข้างจะเยอะอย่างที่บอกไปนะคะ โช้คจะเป็นแบบไขว้ค่ะ สมรรถนะการขับขี่ก็ดีเยี่ยมไปเลยนะคะ สติกเกอร์ท้ายก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ใครที่อยากเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะใส่ เป็นแบบโลโก้อื่นๆนะคะ ใส่ได้นะคะ แล้วก็นี่บันไดท้ายค่ะ ก็รองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ มี blind spot ให้เหมือนกันนะคะนี่นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ให้อยู่นะคะ เวลารถเข้าใกล้ก็จะแจ้งเตือนให้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี ดำรมควันแบบนี้ก็จะเป็น LED แล้วนะคะกันชนท้ายมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดค่ะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะปั๊ม Ranger ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องกะระยะจอดนั่นเองนะคะ โลโก้ก็สีเดียวกับด้านหน้าเลย ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ไปค่ะ ด้านในนิดนึงละกันเนาะ ด้วยความเป็น 4 ประตูนะคะ แอร์หลังเขาก็มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าเลยนะคะ อ่ะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ลองดูนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้นะคะ หรือว่าเขาเรียกอะไรปั๊มนะคะ ปัก Stormtrak ลงไปนะคะ สีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ตกแต่งด้านในก็จะเป็นสีส้มแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟ Ambient Light มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจอ 12 นิ้วค่ะ Sync 4A Android Auto นะคะ สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass มาใช้งานได้นะคะ ก็ เชื่อม Ford Pass ใช้งานยังไงไปดูในคลิปนะคะ ที่ลุงทำให้นะคะ ก็สามารถล็อกคิวเข้าสู่บริการนะคะ เช็คพิกัดรถนะคะ วอร์มเครื่อง สตาร์ทเครื่องนะคะ หรือว่า เช็คน้ำมันเครื่องอะไร มันทำได้เยอะมากๆเลยนะคะ ในโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะอ่ะแล้วก็เกียร์เป็น e-shifter ค่ะคันนี้อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ก็จะเป็นตัวขับ 2 นั่นเองนะคะ เกียร์ e-shifter นะคะ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ช่วยเข้าช่องจอดนะคะ จอดเทียบนะคะ ออกจากช่องนะคะ Wireless Charger มีมาให้เรียบร้อยนะคะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะคะอ่ะเราก็กลับมาที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ สามารถปรับนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ สามารถ ตั้งความเร็วนะคะ ตามรถคันหน้าได้นะคะ ฝั่งขวามือก็จะควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยขนาด 8 นิ้วนั่นเองนะคะอ่ะเป็นภาพสีภาษาไทยใช้งานง่ายนะคะ ปุ่มกดก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ แผงหน้ารถนะคะ ไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นอัตโนมัติทั้งหมด แผงประตูเป็นอัตโนมัติทั้งหมดค่ะ แล้วก็กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ ไปอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Stormtrak คันนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีให้เลือก4สีนะคะ ราคา 1,264,000 บาทค่ะ แล้วก็ขับ 4 จะอยู่ที่ 1,399,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างค่ะ สายลุงนะคะ 0611698999 ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ ก็ ลุงเป็นคนดูแลโดยตรงนะคะ คนเดียวเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ใครที่อยากออกรถก็ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ส่งมอบถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ